Yeah. What up, bro? How you doing, man? <laughs> เครียดให้มันมากนะเว้ย ถ้าเครียดมากก็ออกไปเที่ยวดีวะรออะไรอ่ะ <laughs>
ก็ไปปล่อยตัวปล่อยใจตามสบายมันออกไปไม่ต้องไปคิดให้มีอะไรมากมายอย่าสนใจอะไรที่เพิ่งเจอมาท้อมาก็ช่างไปเรามาออกไปตะโกนสุขสบายให้น้ำใจ yeah ที่ใจเรารู้ดีว่าควรจะทำอะไรเวลาแบบนี้เรารู้ดีว่าเราต้อง
ถ้าหากว่าเธอเจอเรื่องแย่ๆก็ไม่ต้องแคร์ก็ไม่ต้องสนใจเจอเรื่องท้อแท้ก็อย่าได้แคร์ก็อย่าได้ใส่ใจสอบตกแฟนที่ผิดหวังมันมีอยู่ร่ำไปคิดในด้านดีแค่ปล่อยวางเดี๋ยวมันก็ผ่านไปในตอนที่เธอเบื่อขอแค่ก็ขาออกไปฟังเพลง
หัวใจ
ต้องแก้ท่อนหนึ่งเว้ย ลองฟังแล้ว แก้ท่อนหนึ่งมาจัดไป โอ้ยปวดหลัง โอ้ยอยากได้ขา ตั้งไมค์เว้ยอยากได้ขาไมค์เป็นไปได้อยากได้ pop filter ด้วยเดี๋ยวค่อยแก้เพลงแม่งไปดูราคาก่อนดิขาไมค์คอนเดนเซอร์โอ้ 3,200 เหลือ 1,600 โอ้โหโอ้ 1,400 1,300 โอ้โห ตึบเลยกูเช็คตังค์590 What the fuck 590 ขาตั้ง 1,600 กูมีอยู่590 กลุ่มราคาเต็ม 3,200 ลดเหลือ 1,600 กูมีอยู่590 กูอยากได้ขาไมค์กับฟิลเตอร์นี่กูจะไปหาจากไหนวะเนี่ย สวัสดีครับผมบิ๊กทิปเปิลดอนนะครับผมวันนี้นะผมมีความ สวัสดีครับผมบิ๊กทิปเปิลดอนนะครับผมวันนี้นะฮะไม่ได้มาทำคลิปอะไรทั้งนั้น วันนี้ไม่ได้มาทำคลิปอะไรทั้งนั้นนะฮะเนื่องจากว่าผมกำลังอัดเพลงอยู่แล้วทีนี้มีความรู้สึกว่าผมอยากได้ขาใหม่ ครับแล้วก็เป็นไปได้อยากได้ pop filter ด้วยแต่ประเด็นคือ เงินในกระเป๋าไม่เอื้ออำนวยราคาไมค์ที่ผมดูมา 1,600 ลด 50% แล้วนะราคาเต็ม 3,200 แล้วทีนี้กูมีตังค์อยู่590 บาทจบอะชีวิต แต่เมื่อกี้ไปเจอเว็บหนึ่งเป็นเว็บ Lazada ซึ่งตอนนี้เป็นวันที่ 12 ไม่สิวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 13 ซึ่ง Lazada ลดราคาทั้งร้านซึ่งผมก็ไม่เคยช้อปปิ้งใน Lazada มาก่อนผมจะลองดูคือตอนเนี้ยอยากได้แค่ขาไมค์ขาที่ใส่ไมค์เจ้าเนี่ยขาที่ใส่ไมค์คอนเดนเซอร์ของ Razer ครับอยากได้ขาไมค์ที่แบบว่าติดกระโต๊ะคือไม่ได้เอาขาตั้งอะอยากเอาแบบติดกระโต๊ะขึ้นมาอะไรประมาณนี้เป็นไม่ได้คืออยากได้ pop filter ด้วย pop filter หน้าตาเป็นไง ดูตรงนี้ ครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับเป็นเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะน่าจะเป็นกรองเสียงกับชอชิงชอช้างที่สำคัญคือการน้ำลายเข้าไมค์นะฮะ ซึ่งช่วงนี้ผมบ้าอัดเพลง ก็คือช่วงนี้เริ่มหัดเขียนเพลงนะฮะก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ฟังเร็วๆนี้แล้วกัน นะแต่ประเด็นคืออยากได้ไงแต่ตังค์ไม่เอื้อมหน่วยซึ่งเราจะไปดูกันว่าเว็บ Lazada มีสิ่งที่ผมต้องการหรือเปล่านะ ไปช็อปกันเลยดีกว่ากับตังค์590 บาทจะได้ไหมของ2อย่างนี้ ไปดูกัน ครับผมนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บของ Lazada นะครับผมนี่ครับลดใหญ่ 3 วันเท่านั้น 12-14 ธันวาพลาดแล้วพลาดเลยเราจะมาหากันว่ามันจะมีขาไมค์คอนเดนเซอร์กับ pop filter ด้วยหรือเปล่าในราคา 590 บาทเราไปหาซื้อกันเลยดีกว่าครับขั้นแรกเราจะเอา ขาไมค์ คอนเดนเซอร์โอ้มีราคาหลักพันหนึ่งมี800 600อ้าวรุ่นเดียวกับเมื่อกี้ที่กูดูในเว็บหนึ่งเลยนี่หว่าอันนั้นขาย 1,600 อันนี้650พระเจ้า what เอ้ย500เอ้ย500 589ไม่ได้ต้องเผื่อซื้อ pop filter ด้วยเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้นี่ไงแบบหนีบโต๊ะที่เราตามหาฟรีไมค์ pop filter ราคา859อดครับตังไม่พออันนี้ฮอตเลย550 บาท โอ้ ลดจาก 1,200 1,200 เหลือ550 Pop filter โอ้นี่ 1,200 แพงเหรอไม่เอา เฮ้ย158โอ้โห อันนี้ตามสเปค158เป็นไง โอ้ตามสเปคขอบขาวด้วย เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น เอาอันนี้ก่อน 6.1 นิ้ว ก็คือรอบวงเป็น6นิ้วก็ประมาณพอดีเลยพอดีคำเลยนะ นี่เป็น ดูไงวะเนี่ย53 เซนก็ ไม่รู้ครับปิดไปก่อนเอาอันที่ถูกที่สุด pop filter ได้หนึ่งละ เฮ้ย สินค้าที่คุณอาจจะสนใจ เฮ้ย อันนี้ขายขาแยกใช่ไหมเยสขาแยกเยสสีขาวด้วยโอ้โห โอ้โห417 บาท417อันนี้เท่าไหร่ นี่158เหรอพอป่าวะ ต้องลองใส่ตะกร้าครับผมมั่นใจว่าถ้าร้านอย่างเงี้ยใส่ตะกร้ามันต้องมีราคารวม โอเค เรามาดูกัน575 บาท575 บาทสองอย่าง 7K คุ้มแล้วงั้นเราใส่ตะกร้าเรียบร้อยเราไปชำระเงินดีกว่า โอ้158 pop filter 158ลดจาก500ลดมา 68% อันนี้417ลดจาก800ลด 48% โอ้นี่ถ้าซื้อ2อย่างแบบ ไม่ลดนี่ 1,300 เลยนะเนี่ย แต่นี่575 yes <laughs> ได้2อย่างด้วย โอ้มันเยี่ยมไปเลยซาร่า โอ้ โหนี่จ่ายได้หลายช่องทางมากเลยเนี่ย อะไรอะบัตรเครดิตหรือเดบิต เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ นี่น่าจะเสียตังค์เพิ่ม ชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์อู้จ่ายผ่านเซเว่นได้ด้วยเจ๋งว่ะ Family Mart Big C อันนี้ไปรษณีย์ Tesco Lotus แล้วก็ MPay PayPal ก็จ่ายได้ โอ้ ผ่อนชำระ Line Pay Line Pay นี่จ่ายไงวะเนี่ย หักบัญชีของช่องทาง ATM โอ้เจ๋ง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  มีกสิกรไหมไม่มี เครดิตหรือเดบิตมา แม่ นับว่า Lazada นี่ เขาบอกเลยว่า เจ๋งมาก หนึ่งของมีให้เลือกเยอะมากตาดีได้ตาร้ายเสียอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ก็นะ เราจะ สั่งของก่อน สักครู่ ระบบกำลังคำนวณการซื้อขายของท่าน กรุณาอย่า refresh หรือปิดเบราว์เซอร์กูปล่อยมึงละยินดีด้วย การ สั่งซื้อคุณจะได้รับ หักตังค์ไปเรียบร้อยแล้วครับ เหลือตังค์ในแบงค์14 บาท หักตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยซื้อไปแล้วครับ2ชิ้นโอเคเราจะเก็บหน้านี้ไว้เป็นหลักฐานนะฮะเราจะแคปจอไว้นะครับผม ก็ นะฮะส่วนของนี่ได้ไม่ได้ได้กี่วันได้ช้าได้เร็วแล้วก็ได้ของนี่ได้ดีหรือไม่ดีนี่ผมจะมาเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะก็ถือว่านะเราวัดใจกันเลยไงใช่ไหมนี่ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะไม่มีใครรู้จักผมไง เหี้ยหมูละเศร้าชีวิตมันเศร้าเหมือนวัดใจกันนะว่าแบบชาวบ้านอย่างเราไงซื้อได้ของดีเปล่าได้ช้าไหม ฮะ จ่ายตังค์ไปแล้วไงนะ แต่ที่สำคัญเลยคือที่ผมรู้คือตอนนี้แม่งถูกมาก ไม่คิดเลยว่าผมจะได้ราคา Pop Filter กับ ขาไมค์ในราคาประมาณ 575 บาท ซึ่งซื้อเต็ม 1,300 นะใครแม่งจะไปรู้ว่าเราจะได้ราคาอย่างนี้ ถ้าของมาแล้วผมจะรีบทำคลิปมาให้ดูเลย แต่ว่า ไปดูในช่องของ RGT Game นะครับ คลิปนี้จะลงที่ช่อง RGTStudio เพราะว่า RGT Game ก็เหมือนแบบ Unboxing นะ มันอยู่ในนั้นอยู่แล้วสำหรับวันนี้การช้อปปิ้งของผมก็จบแค่นี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เสียงเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจ เสียงแจ้งเตือนมือถือผมเอง ไปละบาย